ទៅដូចទៅសំណងទៅអីចឹងមួយថ្ងៃបួនម៉ឺនអីចឹងហូបមិនគ្រាន់ទៅនៅនឹងវាអាចហូបគ្រាន់ខ្លះ។
នៅខ្មែរយើងអត់មានទៅមានការងារធ្វើការងារ។
โอ้ คนเขมรถึงกับรับกันไม่ได้ทั้งประเทศเลยนะครับ หลังจากที่มีสื่อเขมรออกมารายงานว่าแรงงานเขมรที่อพยพมาทำงานที่ประเทศไทย ไม่มีใครที่คิดอยากจะกลับไปเหยียบที่กัมพูชาอีกเลย เพราะประเทศไทยมีความเจริญก้าวหน้ากว่ามาก ซึ่งคนเขมรหลายต่อหลายคนก็เข้ามาคอมเมนต์นะครับว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงที่ไทยเจริญกว่ากัมพูชา ก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของนาหัวงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงหน้าแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วนะก็ต้องกลับงามๆขอบพระคุณมากส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาพูดถึงประเด็นที่กำลังร้อนจี๊ดสุดๆในโลกโซเชียลมีเดียของคนเขมรเขานะครับแต่ว่าต้นเรื่องเนี่ยมันจะออกมาจากสื่อเขมรที่มีชื่อว่า อาร์ เอฟ เอ เขมร แต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนว่าสื่อนี้เนี่ยมันเป็นสื่อเขมรก็จริงแต่ฐานที่ตั้งจะอยู่ในต่างประเทศเป็นหลักนะครับเพราะสื่อนี้เนี่ยเป็นสื่อที่เอาไว้แชร์เรื่องราวความเป็นจริงของประเทศกัมพูชาโดยเฉพาะแล้วก็ไม่ได้อยู่ภายใต้การควบคุมของรัฐบาลกัมพูชาก็เลยมีข่าวที่ค่อนข้างจะผิดแผกแหวกแนวกับชาวบ้านชาวช่องเขาแล้วก็มีหลายๆข่าวที่ทำให้คนเขมรนั้นไม่ค่อยจะพออกพอใจสักเท่าไหร่โดยเฉพาะข่าวล่าสุดที่มีการเปิดเผยออกมาเมื่อวานที่ผ่านมานี้นะครับโดยทางสื่อเขาบอกว่ามีการเปิดเผยณปัจจุบันนี้เนี่ยชาวกัมพูชาหลายต่อหลายคนนิยมชมชอบเหลือเกินที่จะเดินทางเข้ามาทำงานที่ประเทศไทย จากตอนแรกเนี่ยไม่ค่อยมีใครที่อยากจะมาเหยียบที่ไทยสักเท่าไหร่เพราะถูกบอกต่อๆกันมาจากบรรพบุรุษของเขมรว่าประเทศไทยนั่นเป็นประเทศที่ไม่มีความเจริญอะไรเลยเจริญช้าฝ่ากัมพูชาซะด้วยซ้ำและเช่นเดียวกันรัฐบาลกัมพูชาก็สั่งสอนพวกเขามาในแบบนั้นเช่นเดียวกันว่าให้รักบ้านเกิดให้รักวัฒนธรรมของตัวเองแล้วก็ไม่ควรที่จะไปทำงานที่ไหนเพราะยังไงซะกัมพูชาก็ถือว่าเป็นประเทศแห่งมหาอำนาจในอาเซียนอะไรประมาณนี้นะครับคือสื่อในประเทศของพวกเขาเนี่ยพยายามฝังหัวคนเขมรมาตั้งแต่อ้อนแต่ออกว่าประเทศของพวกเขาเป็นประเทศแห่งความเป็นผู้นำและแน่นอนมีความเจริญรุ่งเรืองเหนือกว่าประเทศไทยซึ่งมันก็เลยทำให้ก่อนหน้านี้ประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ ปีก่อนยังไม่ค่อยที่จะนิยมเดินทางมาทำงานที่ไทยจะมีแต่บางคนที่อพยพจากสงครามหนีมานะครับเนื่องจากพวกเขาคิดว่าประเทศไทยนั้นมันลำบากกว่ากัมพูชาซึ่งก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องย้ายไปทำงานที่นั่นนะครับก็เลยยังคงทำงานอยู่ที่กัมพูชานี่แหละแต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าในช่วงหลังๆกัมพูชางานมันเริ่มหายากขึ้นมากเรื่อยๆเนื่องจากมีการลุกล้ำจากคนเวียดนามรวมถึงคนจีนจากที่งานมันยิ่งน้อยๆอยู่แล้วมันก็เลยทำให้งานเนี่ยมันยิ่งหายากมากกว่าเดิมคนเขมรบางคนที่ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยโอเคไหนๆก็ไม่มีงานทำแล้วก็เลยลองไปเสี่ยงดวงดูที่ประเทศไทยจะดีกว่าและพอมาถึงเนี่ยโอ้โหอะไรกันครับเนี่ยคือประเทศไทยเจริญก้าวหน้าไปไกลมากๆแล้วนะครับผิดกับที่รัฐบาลของพวกเขาบอกเอาไว้เลยและทุกคนที่มาที่ประเทศไทยก็ไม่มีใครที่คิดอยากจะกลับไปเหยียบที่กัมพูชาอีก แถมมีการติดต่อให้ญาติโกโหติกาของพวกเขาเนี่ยเดินทางมาทำงานที่ประเทศไทยด้วย เพราะที่นี่มันคือแดนสวรรค์ มันไม่มีการกดขี่จากเจ้าหน้าที่ ซึ่งนี่แหละมันก็เลยยิ่งทำให้ในช่วงหลังๆ คนกัมพูชาพอได้ทราบความจริงจากปากของคนที่เคยมาทำงานที่ประเทศไทย ก็เริ่มมีการแห่เข้ามาทำงานที่ไทยกันนะครับ โดยที่พวกเขาไม่ต้องคิดเลยว่า ไปทำงานที่ไทยเนี่ยจะมีงานให้ทำหรือเปล่า เพราะถึงขนาดไม่มีงานจะทำก็ยังสามารถเป็นขอทานอยู่ที่ไทยได้ แล้วก็ได้เงินเป็นกอบเป็นกำอีกต่างหาก ซึ่งทางสื่อ อาร์ เอฟ เอ ก็มีการเปิดเผยเพิ่มเติมว่าในตอนนี้จังหวัดที่คนเขมรฮิตเข้ามาอาศัยอยู่มากที่สุดมันจะมีอยู่สองจังหวัดนะครับ ก็คือกรุงเทพมหานครแล้วก็ชลบุรี เพราะสองจังหวัดนี้เนี่ยมีงานทำค่อนข้างจะมาก แล้วก็เป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยว นั่นจึงทำให้เป็นข้อสังเกตว่าทำไมที่เราไปเหยียบที่สองจังหวัดของไทย จะเห็นว่ามีคนกัมพูชามากมายผิดปกติ แล้วทางสื่อก็มีการลงไปสัมภาษณ์แรงงานเหล่านั้นด้วยตัวเองนะครับว่าหลังจากที่เดินทางเข้ามาที่ประเทศไทยแล้วเนี่ยพวกเขามีความรู้สึกยังไงบ้าง คนเขมรที่ถูกให้สัมภาษณ์แทบทุกคนนะครับก็จะบอกไปในทิศทางเดียวกันคือ อยู่ที่ไทยแล้วไม่เคยอยากจะกลับไปที่กัมพูชาอีกเลย ถึงแม้ว่าพวกเขาจะยังคงรักในประเทศกัมพูชาอยู่เหมือนเดิม แต่ถ้าให้กลับไปเนี่ยก็คงจะไม่กลับไปแล้ว ยอมลำบากอยู่ที่ไทยนี้จะดีกว่าอะไรประมาณนี้ แน่นอนหลังจากที่ทางสื่อได้เผยแพร่ข่าวนี้ออกมานะครับ คนเขมรก็แห่เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะแยะเต็มไปหมด คิดดูสิพวกเขาให้ความสนใจกับข่าวนี้มากขนาดไหน ลงข่าวไปเพียงแค่หนึ่งวันเท่านั้นคอมเมนต์ก็ปาไปหมื่นกว่าคอมเมนต์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองไปฟังความคิดเห็นของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าแต่ละคนเนี่ยเขาเข้ามาคอมเมนต์อะไรกันบ้าง อยากจะบอกว่าแต่ละคอมเมนต์เนี่ยเด็ดๆทั้งนั้น คอมเมนต์แรกก็บอกว่าจริงๆไม่อยากจะสนับสนุนให้คนเขมรเดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศนะ แต่ถ้าอยากจะเดินทางไปแนะนำให้ไปแบบถูกกฎหมาย อย่าไปแบบผิดกฎหมาย เพราะในตอนนี้ประเทศไทยนั้นกำลังรณรงค์เรื่องนี้กันอยู่และทุกๆครั้งที่พวกเขาจับแรงงานต่างด้าวที่เดินทางเข้าไปแบบผิดกฎหมายพวกเขาก็จะส่งกลับมาซึ่งทำให้เรานั้นต้องอับอาย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าจริงๆแรงงานต่างด้าวในทุกประเทศมันก็มีอยู่แล้วไม่ใช่เฉพาะแค่กัมพูชาที่เดินทางไปที่ประเทศไทยทำไมสื่อถึงต้องเจาะจงโจมตีรัฐบาลของเราด้วยในความจริงก็คือไม่มีใครหรอกนะที่อยากจะเดินทางไปทำงานต่างบ้านต่างเมืองถ้าหากงานในประเทศมันมีมากมายเพียงพอคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสื่อนี้บิดเบือนความจริงพยายามรณรงค์ให้คนเขมรนั้นเดินทางไปทำงานที่ประเทศอื่นๆ บางทีเราก็ไม่ควรที่จะไปเชื่อสื่อมากจนเกินไปยังไงซะบ้านของเราก็คือกัมพูชาและคงไม่มีที่ไหนที่จะดีไปกว่านี้คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถ้าเลือกได้ก็ไม่อยากจะเดินทางไปทำงานที่ประเทศไทยหรอกอยากจะไปทำงานที่อเมริกาแต่อเมริกาค่าใช้จ่ายในการไปนั้นสูงมากๆและนั่นคือเหตุผลที่ทำไมคนเขมรถึงชอบเดินทางไปทำงานที่ไทยเพราะมันไม่มีตัวเลือกที่ดีกว่านี้อีกแล้วคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสื่อนี้เป็นสื่อที่ไร้ประโยชน์พยายามเขียนข่าวยั่วยวนให้คนเข้าใจผิดว่าประเทศไทยนั้นเป็นประเทศที่น่าอยู่และมีงานให้ทำมากมายคนเขมรอย่าไปเชื่อข่าวอะไรแบบนี้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอยู่ที่กัมพูชาก็มีงานให้ทำถึงเงินเดือนมันจะไม่มากไม่มายอะไรแต่ยังเชื่อมั่นว่ากัมพูชายังคงสุขสบายกว่าประเทศไทยค่าใช้จ่ายค่าอยู่ค่ากินมันก็ต่ำแล้วก็เป็นประเทศบ้านเกิดเมืองนอนของเราเองด้วย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอยู่กัมพูชาจริงๆก็มีงานให้ทำเยอะแยะแต่ส่วนใหญ่เป็นงานเกี่ยวกับการเกษตรซึ่งตอนนี้กำลังขาดแคลนแต่คนรุ่นใหม่ของเขมรไม่นิยมทำงานแบบนี้กันแล้วเพราะค่าแรงมันถูกมากๆกลายเป็นคนยุคใหม่ยอมที่จะเป็นชาวต่างด้าวไปอยู่ประเทศอื่นๆคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสื่อพยายามยุยงให้เขมรนั้นแตกแยกพยายามสื่อสารว่าคนเขมรหลายต่อหลายคนที่เข้าไปทำงานที่ไทยจะเข้าไปแบบผิดกฎหมายแต่ในความจริงมีแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแหละที่เข้าไปแบบผิดกฎหมายอีก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คือเข้าไปแบบถูกกฎหมายเฮ้ยใช่เหรอครับเนี่ยคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ามีเขมรหลายต่อหลายคนเริ่มคิดว่าการเสี่ยงดวงไปทำงานในต่างประเทศนั้นน่าสนใจพวกเขาถึงได้เดินทางไปซึ่งมันก็ไม่ผิดอะไรแต่สื่อพยายามปลุกปั่นให้คนเขมรนั้นเข้าใจผิดและพยายามจะให้คนเขมรนั้นเดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศสื่อแบบนี้ไม่มีความเป็นมืออาชีพทัศนคติของคุณมีแต่ในแง่ลบกับกัมพูชาคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าที่กัมพูชาหางานในประเทศไทยได้ง่ายมันเป็นเพราะคนกัมพูชานั้นมีความสามารถและสู้งาน งานหลายๆงานคนไทยนั้นไม่นิยมทำกันแล้วอย่างเช่นงานก่อสร้างและงานประมงก็เอาคอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้กันละกันนะครับอย่างที่บอกนะคือคนเขมรภายในประเทศเขาไม่ค่อยจะเชื่อสักเท่าไหร่นะครับว่าประเทศไทยเนี่ยมีความเจริญมากกว่ากัมพูชานะครับแต่คนเขมรที่เคยมาที่ไทยเนี่ยก็อย่างที่บอกแต่ละคนมาแล้วก็ตื่นตาตื่นใจกันทั้งนั้นคิดดูสิทุกคนคนเขมรเนี่ยเขามีอะไรที่แปลกอยู่อย่างหนึ่งนะครับเวลาที่เดินทางเข้ามาที่ไทยแล้วเห็นอะไรที่มันยิ่งใหญ่อลังการและความเจริญของไทยเนี่ยพวกเขาก็จะเก็บเงียบๆไม่มีใครที่จะคิดรีวิวประเทศไทยกันสักคนนะครับทุกคนสังเกตดูไหมเพราะถ้าหากรีวิวประเทศไทยเนี่ยพวกเขาก็จะรู้ได้ทันทีว่าประเทศไทยเนี่ยเจริญกว่ากัมพูชาไปมากก็เลยเลือกที่จะเงียบๆไว้นะครับแต่ที่ประเทศของพวกเขาเองเนี่ยมีอะไรเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆก็โอ้โหรีวิวกันฉ่ำซึ่งนี่แหละมันก็เป็นสาเหตุที่ทำให้กัมพูชายังคงเข้าใจว่ากัมพูชาเป็นประเทศที่มีความเจริญเทียบเท่ากับประเทศไทยแล้วเวลาที่คนไทยเราเนี่ยโชว์ว่าเรามีถนนหนทางใหญ่โตมีรถไฟฟ้ามีเรือหรูบนแม่น้ำเจ้าพระยาพวกเขาก็จะไม่ค่อยเชื่อกันนะครับคิดว่ามันเป็นภาพ เอ ไอ อะไรประมาณนี้ก็ปล่อยให้พวกเขาคิดไปแบบนั้นก็แล้วกันนะครับเพราะยังไงเดี๋ยวถ้าโลกอนาคตเนี่ยอินเทอร์เน็ตมันเจริญก้าวหน้าไปมากกว่านี้เดี๋ยวคนเขมรส่วนใหญ่เข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้มากกว่านี้พวกเขาก็จะรู้ได้เองนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยมันไปถึงไหนตอนไหนแล้วไม่งั้นนักท่องเที่ยวก็คงไม่เลือกที่จะมาเที่ยวที่ไทยมากกว่าที่กัมพูชาหรอกนะจ๊ะก็ประมาณนี้นะแล้วทุกคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องเรื่องนี้อย่าลืมคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบในช่องคอมเมนต์ด้วยกันละกันสำหรับในคลิปนี้ก็หมดเวลาของน้าแล้วขออนุญาตกล่าวคำว่าสวัสดีและสวีดัสครับ